สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาดู <coughs> มาดูดวงรายวันกันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคลาภนะคะ การเงินคนเกิดวันอาทิตย์นะ วันนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินนะคะ เทพธิดาหรือราชินีก็ได้นะคะ เทพธิดาเหมือนว่านางฟ้าเทพธิดาเนี่ย ให้โชคให้ลาภเปิดพลังการเงินของคุณนะคะ วันนี้คือพลังการเงินดีนะ เงินทองคล่องทำงานหรือว่าการเงินคล่องบางทีไม่ได้เป็นเหมือนการเงิน คือมีแสงสว่างมีแสงดีๆให้คุณนะคะ เริ่มต้น ด้วยดีเลยของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่คุณนะมีภาระที่หนักหน่วง ภาระคุณตัวของคุณเองคือดาบแปดดาบเนี่ยคือชีวิตนะมันทำไมชีวิตมีอุปสรรคอยู่เรื่อย คือว่ามันไม่ผ่านไปด้วยดี ตอนนี้เขาบอกว่าคุณต้องใช้ชีวิตมีสติแล้วต้องขอความช่วยเหลือ คือว่า ไม่ใช่ตัวคนเดียว ไม่งั้นคุณฝ่าฟันไปไม่ได้นะ เหมือนว่าตกลงมา กว่าจะขึ้นได้มันลำบากนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้พลังเหมือนดวงชะตาราศีดี แต่ว่าพลังของตัวเองอ่ะมันเป็นภาระของอาการเหมือนไม่สุขไม่สบาย มีต้องมีภาระให้แบกให้หามอยู่เรื่อยๆ เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวคนเองนะคะ จะทำอะไรคิดคิดจะทำอะไรมันเหมือนว่า ตัวเรามันอยู่ที่สูงและมีการที่เสี่ยงอันตรายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าแต่ชีวิตดีๆกำลังจะมาเหมือนได้ขึ้นที่สูงก็ได้ทำนองนี้นะคะ คือว่ามีความสุขกายสุขใจคือชีวิตไม่คิดอะไรไปวันๆถึงคุณจะเหนื่อยคุณเหมือนคุณปลงได้แล้วนะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนปลงได้แล้ว ภาระอะไรจะหนักจะหน่วงจะอะไรก็เหมือนปล่อยมันไปไม่สนใจฉันร้องรำทำเพลงของฉันได้ต่อชีวิตของคุณวันนี้ก็ดีแต่คุณเหมือนมีพร มีพรดีๆจากเทพมีสิ่งดีๆจากเทพให้คุณมีความสำเร็จจะได้ผ่านพ้นเรื่องที่ไม่ดีคือมีมีเรื่องที่คลี่คลายนะคะมีเหมือนว่าทุกข์ร้อนไปก็คลี่คลายหรือว่าคุณบางทีไม่มีไม่เกี่ยวกับเรื่องร้อนแต่เป็นแบบว่า ดวงชะตาเนี่ยจะได้ลาภผลอะไรเงี้ยอันนี้จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่บุญวาสนาของคนคนนั้นนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทน สับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้นี่ก็ดีนี่อันนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยโลดโผนสุ่มเสี่ยงนะคะ มือคือแต่เรื่องดีๆ เหมือนคุณต้อง ทะเยอะเหมือนว่าโชคลาภจะมาด้วยการกระตือรือร้นของตัวคุณเองนะคะ ความสำเร็จอยู่กับตัวของคุณเองนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ยคือจะมาแบบเร็วไวแต่ชะตาของตัวเองอ่ะมันวุ่นวายไม่พลังกรรมนะตัวเองอะมีพลังกรรมเหมือนมีดาบสองคมห้าดาบเนี่ยวุ่นวายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นอยู่แบบสงบอยู่แบบนิ่งๆบางทีเนี่ยคุณอะเป็นคนฟาดฟันก่อกรรมขึ้นมาเองนะคะเนี่ยคือว่าอันเนี้ยมันเป็นพลังกรรมถ้าคุณเหมือนว่าเราวันเนี้ย ไพ่ทักทายวันนี้เพื่อจะไม่ต่อสงบวันนี้ต้องไม่ทำเรื่องที่ไม่ดีวันนี้ต้องไม่ต่อกรรมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดตามตัวคุณเองนะคะของคนเกิดวันจันทร์นะคะ คุณ คุณมีตอนนี้ดวงนะการเงินดีนะคะแล้วก็ราศีเด่นๆราชินีพระจันทร์แต่คุณเป็นคนเนี่ยเหมือนจิตใจอีกครึ่งหนึ่งดีอีกครึ่งหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าเห็นแก่ตัวคนไหนฉันของฉันอยากจะได้อะไรฉันต้องเอาให้ได้หรือถ้าฉันเกลียดฉันก็จะเกลียดฝังใจอะไรทำนองนี้นะราชินีพระจันทร์ถ้าเผื่อไม่ได้เป็นแบบเนี้ยแต่อันนี้มันอยู่ในพลังกรรมของเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย ตัวดาบอยู่เนี่ยฝ่าฟันต่อสู้คุณจะได้รับข่าวเรื่องอะไรแต่ราชินีพระจันทร์ดวงเด่นดวงดีดวงคุณมีเหมือนว่า ใครเห็นก็ชอบเหมือนดวงเหมือนเป็นนักบริการก็ดีเป็นแม่บ้านก็ดีคือว่า คือว่ามีแบบราชินีพระจันทร์คือว่าซ่อนเร้นมีมีสิ่งที่ซ่อนเร้นคุณบางครั้งถ้าคุณคนไหนที่คุณชอบนะคุณจะดีด้วยอย่างมากเลยถ้าคุณไม่ชอบนะมันก็จะ คือว่าจะแสดงออกหรือจะเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยแต่ถึงยังไงเป็นราชินีพระจันทร์ก็คือคนมีเสน่ห์คุณมีดวงที่ดีมีทำอะไรก็มีสิ่งที่ดีๆถึงจะเป็นพระจันทร์คือราชินีพระจันทร์คือว่าคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะมีผลสำเร็จแต่ต้องขึ้นอยู่การกระทำของตัวเองคือว่า ทำร้ายได้ร้ายทำดีได้ดีทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ หนึ่งดาบนะคะ คุณทำอะไร มีฝ่าฟันเรื่องอะไร คุณจะมีความสำเร็จที่มุ่งหวัง คุณมีแต่คุณต้องใช้เรื่องที่มีสติอยู่อย่างมีสติแบบอะไรเลยนะคะ คืออย่างมีสติทำอะไร จะทำอะไร จะอะไรคือ คือว่าคุณมีความสำเร็จให้ แต่คุณต้องตั้งสติทุกสิ่งทุกอย่าง สิบคทานะ คุณกำลังเหน็ดกำลังเหนื่อย มันกำลังเดินขึ้น สิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่คุณกำลังสร้าง กำลังทำเนื้ออะไรเงี้ย มันต้องเหนื่อยหน่อย เหมือนคนเริ่มต้นใหม่ กำลังเริ่มต้นจะตายขึ้นไปข้างบน จะไปทำบุญทำทานเนื้ออะไรแล้วแต่เหมือนตอนนี้มันนะทำอะไรก็เอาสรุปว่า คุณสิ่งที่คุณหวังนะ คุณมีฝ่าฟันความสำเร็จ คุณแบกภาระ คุณมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าคุณต้องใช้ความอดทนนะคะ ของคนเกิดวันอังคารนะคะ อย่า อย่าหวนหันพันแล่น ใจเย็นๆ สงบนะคะ มังกรนะ ถ้าคุณพ่นไฟใส่ใคร เขาบอกให้ตั้งสติถือศีลเลย ถ้าคุณเหมือน ถ้าคุณทำเรื่องไม่ดี ถ้าเปรียบเทียบนะมังกรไฟนะ ถ้าคุณ ไม่ดีใส่ใคร ไม่ดีนั้นก็กลับหาตัวเองนะคะ เขาเมื่อเหมือนกับว่าพลังกรรม เจ้ากรรมนายเวร อ่ะ พลังกรรม เขาบอกกฎแห่งกรรม ถ้าเราทำอ่ะ เหมือนทำอะไร มันทำคิดไม่ดีกับใคร ไม่ดีนั้นก็เข้าตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คิดแต่สิ่งดีๆ สร้างบุญด้วยจิตใจที่งดงามชีวิตคุณจะมีความสำเร็จ มีสิ่งดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายวันนี้ก็ดี แต่คุณเป็นคนที่ว่า ถ้าฉันทำแล้วฉันจะต้องทำให้ได้ ให้เหนื่อยให้หนัก คุณก็พร้อมที่จะสู้จะก้าวนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ เทพีหนึ่งถ้วย คนเกิดวันพุธนะ เทพธิดาหนึ่งถ้วย ชีวิตเนี่ยสุขสบาย มีความสุขสบายอกสบายใจ อำนาจวาสนาคือมีความสุขดีนะ วันนี้อยู่ดีมีดี อยู่ดีมีดีให้ชีวิตอย่างตั้งสติเก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์ คุณใช้ธรรมะเข้าตั้ง คุณใช้สติเป็นที่ตั้งอะไรก็ผ่านไปได้ มีความสำเร็จไปได้นะคะ คือว่าความอุดมถึงจะไม่ได้เป็นเหรียญ ไม่เป็นโชคเป็นลาภ แต่ความอุดมสมบูรณ์นี่คือก่อความสำเร็จให้คุณ บางทีเงินทองไม่สำคัญ แต่คุณมีความสำเร็จทางนี้ คุณใช้สติเป็นที่ตั้ง คุณอยู่ คุณนั่งอยู่ กับงูใหญ่นะคะ งูใหญ่เปรียบได้มังกรพญานาคอะไรก็ได้ในทำนองเนี้ย อยู่ในคุ้มครองคุณนะคะ ชีวิตคุณอยู่ดีมีสุข เพราะว่ามีเทพหรือว่ามีองค์งูใหญ่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย เป็นเช่นพญานาคมังกรเนื้ออะไรตามแต่หรือวันเดือนปีเกิดของคุณหรือเจ้าที่นะคะ อันนี้ว่าจะไปตรงกับของใครก็ให้ คิดดูแต่คุณก็เนี่ย นี่ก็ราชินีพระจันทร์วันนี้ขึ้น วันนี้ออกจังนะคะ ราชินีพระจันทร์นี่คือว่าคุณเป็นคนคิดแค้นมีเสน่ห์คุณทำอะไรก็เหมือนมีแต่คนเพศตรงข้ามชอบเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเนี่ยความตอนนี้คุณมีความสุขในครอบครัวเป็นแม่บ้านที่ดีอะไรที่ดีนะคะ แต่ว่าบางครั้งคุณก็จะเลือกเหมือนคนที่ว่าฉันไม่เสียสละอะไรให้ใคร ฉันชอบฉันจะต้องได้ ฉันชอบแบบนี้ฉันจะอะไรก็ได้ที่ฉันทำแล้วได้ ฉันยอมทำทุกอย่างอะไรทำนองนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์บางทีว่า อย่าไปใช้แบบเปรียบเทียบว่าเหมือนว่านี่ผู้ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ ฉันจะหว่านเสน่ห์ทำไงก็ได้ให้เขามา จะเป็นของใครก็ช่างให้เขามาสนใจเราอะไรทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันพุธวันนี้นะคะ ความสุขความสำเร็จมีให้ หรือว่ากิจการงานอะไรวันนี้เรื่องอื่นไม่เดินนะคะ เดินเรื่องความสุขความสบายใจในครอบครัวของคุณนะคะ ก็คือว่ามีชีวิตดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ โอ้ ความเข้มแข็งความวุ่นวายนะ ห้าคทาคือความอดทนของคุณ แต่คุณจะทำอะไร คุณก็มีพลังที่มาช่วยเหลือคุณนะคะ คุณเนี่ยมังกรอยู่ในถ้ำ พญานาคอยู่ในถ้ำ หรืองูใหญ่อะไรแล้วแต่ คุณจำศีลอยู่ ตัวคุณนะจำศีล แต่อย่าให้โกรธนะ ตะบะแตกอะ ทำอะไรคุณสามารถจะนั่นได้ตอนนี้เหมือนว่าคุณตั้งสติคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเหมือนมีสติเป็นของตัวเองนะ อยู่ในตำแหน่งนี้คือว่าสติเป็นของตัวเอง คุณมีความอดทนกับเพื่อนร่วมงาน มีความอดทนกับเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องอะไรแล้วแต่คุณเงียบ แต่อย่าให้คุณพ่นมาเลย ก็หมายไม่ให้คุณพูดมาอะไรมาคือเด็ดขาดทางนั้นเลยนะคะ คือว่าถ้าคุณพูดอะไรนะคุณฟันชับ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 เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองนะคะ ถึงจะตัวเล็กตัวน้อยคุณก็มีอำนาจในตัวเอง คุณเป็นคนเย่อหยิ่งนะ พูดอะไรเป็นคำไหนคำนั้นนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ การเงินไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ มีแต่เรื่องวุ่นวาย เครียดเรื่องงานมั่งนะคะ ในครอบครัวก็สงบสุขดีนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์มีภัยเหมือนตัวเองป้องกันภัยบางคนก็เหมือนเป็นตัวมารตัวร้ายเที่ยวจะ อาละวาดบางคนก็เหมือนว่าไพ่ตัวเนี้ยเหมือนมันเป็นกรรมต่อกันนะคะ คือไพ่ตัวเนี้ยคือก็ จะต้อง บางคนก็เหมือนว่าเราอะสู้ใครใครจะมาไม่ถอยบางคนก็เหมือนเป็นคนที่ก่อเรื่องบางคนก็เป็นคนตั้งรับและไม่ยอมนะคะ คือไพ่ไม่ยอมแพ้อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ยอมแพ้กับสิ่งชั่วร้ายเนี่ยเหมือนอันเนี้ยมีไพ่มารไพ่ที่แบบจะทำยังไงก็ได้พวกมารฉันจะต้องเอาชนะชนะให้ได้นะคะ แต่พลังดวงชะตาราศีของคนเกิดวันศุกร์มันดีตรงที่ว่าเนี่ยเทพีแห่งความสำเร็จนะคะ คือความสุขความสำเร็จมีให้สิ่งที่คุณคิดจะทำสิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณต้องคิดว่าทำจริงๆอะไรจริงๆนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาให้หาตัวคุณนะคะ แต่มันเป็นชะตานะ วุ่นวายไม่สบายใจหงุดหงิด บางทีก็ทะเลาะกับครอบครัวนะคะ บางทีก็ทะเลาะกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ของหายมันในทำนองที่ของหาย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ให้ทานให้เงินให้เสียเงินของตัวเองให้ใครซื้อของให้พี่น้องพ่อแม่ ถ้าคุณเสียเงินไปแล้วคุณไม่มีใครมาขโมยคุณได้ คืออันเนี้ยมันเป็นพลังของกรรม ถ้าคุณไม่เสียเงินเสียทองไม่มีอันตรายไม่เลือดตกยางออกเนื้ออะไรนะ เขาตามคุณไม่หยุด เพราะฉะนั้นให้รู้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีพลังกรรมเข้ามา บางทีคุณเนี่ย เหมือนว่า ทำอะไรก็ได้ให้ทานให้เด็กหรือหยอดเหรียญให้เด็กที่ว่ากำพร้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเหมือนแก้ไขเหมือนแก้เอาเคล็ดไปได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ต้องเข้มแข็งกับจิตใจตัวเอง บางทีตัวเองก็เป็นมาร บังคับตัวเองไม่ได้ บางทีตัวเองนะก็ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นางเอกคือเป็นมารเที่ยวเที่ยวหาเรื่องเที่ยวต่อสู้คือวันนี้คือวันที่ไม่ยอมอะใครร้ายมาฉันร้ายกลับอะไรทำนองเนี้ย บางทีที่พูดเนี่ยเหมือนเจ้าตัวไม่รู้ แต่พลังงานของตัวเองเป็นนักต่อสู้นะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ ของคนเกิด ราชินีเทพธิดานางฟ้าขี่นกยุงคือว่าสุขสบายสบายจิตสบายใจชีวิตฉันก็ดีขึ้นดีดีขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ เปิดทางที่ดีๆคือว่าไม่ลำบากลำบนแต่ตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะ พร้อมจะสู้ตลอดเวลา ให้ตั้งสตินะเพราะว่าคุณน่ะถ้าไม่ยอมอะคุณสู้แค่ๆถ้าสู้ก็เหมือนว่ามันก็ทำลายความสุขของตัวเองนะคุณสู้สู้เนี่ย สู้บางทีก็แบบว่า ในดาบที่สองดาบเนี่ยเขาคุณสู้ต่อการงานสู้ต่อการ จะทำอะไรก็ได้ให้มีความสำเร็จกู้สู้แห่งการเดินทางหรือทำอะไรก็ได้ชีวิตคุณต่อสู้แล้วชีวิตของคุณก็กำลังไฟคือในมือคุณน่ะฉันไม่ยอมใครฉันเอาแล้วนะฉันโต้ตอบแล้วนะฉันอะไรทำนองนี้นะคะ <sighs> วันนี้ของคนเกิดวันเสาร์นะคะพลังงานเนี่ยความสุขมีก็ต้องแบ่งต้องปันเจ้ากรรมนายเวรก็เที่ยวตามเกาะตามขอคุณต้องมีพลังที่ต้องช่วยเหลือเขาต้องเกาะ เขาตามเกาะตามขอของคุณอยู่ไม่ได้เว้นอะไรทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็ก็คือคุณต้องทำใจอ่ะ บางทีเนี่ยสุขแค่วันหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยความสุขความทุกข์ความเหน็ดความเหนื่อยบางทีท้อโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยแต่ชะตาของคุณคือต้องแบ่งปันนะแบ่งปันคือว่าถ้าไม่ได้เอาเคสนะเห็นคนน่าสงสารก็ให้เขาไปให้ขอทานให้อะไรทำบุญหรือให้อาหารสัตว์อะไรทำนองเนี้ยคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะไพ่ดูวันต่อวันถึงไงคุณก็ยังเป็นนางฟ้าแห่งความสมบูรณ์ความสุขนะคะเปิดมาเหมือนว่าพลังบุญของคุณมีดีแต่ชีวิตคือการต่อสู้นะคะของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ค่ะการเงินไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนไม่ไหวนะคะเรื่องการเงินไม่เคลื่อนไม่ไหวการงานนิ่งฉันก็ไม่ไม่ได้ลำบากลำบนไม่ได้ขึ้นคืองานไม่วุ่นวายแต่วุ่นวายเรื่อง บริวารนะคะบริวารญาติพี่น้องลูกหลานอะไรทำนองนี้นะคุณเกิดวันเสาร์พอพอพ้นไพ่ดูวันต่อวันวันพุธนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณก็ได้นะคะ